สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูหลักการคิดบำเหน็จชราภาพนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ว่าเข้ากองทุนชราภาพกี่บาทต่อเดือนนะคะ และในแต่ละปีเราจะนำส่งเข้ากองทุนปีละเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียด โดยสไลด์สุดท้ายจะเป็น เงินบำเหน็จชราภาพที่คิดมาแล้วนะคะว่าเราในฐานะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เราจะนำส่งเข้ากองทุนชราภาพเดือนละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ถือเป็นการทบทวนไปด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าเราอยู่ในฐานะของผู้ประกันตนมาตราไหนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่นำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนนะคะ และออกจากงานไม่เกิน หก เดือนนะคะ นับจากวันที่ลาออกจากงานก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นะคะ และก็ต้องไม่เป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมนะคะ ต่อมาเรามาดูฐานเงินเดือนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ จะต้องนำส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทในอัตราร้อยละ เก้า นะคะ ดังนั้นฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง หาร เก้า กลับไปคูณที่ หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูสัดส่วนเงินสมทบ สมทบเข้ากองทุนชราภาพนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะมีสัดส่วนเงินสมทบเข้ากองทุนชราภาพในอัตราร้อยละ หก ของค่าจ้างนะคะ ดังนั้นเงินสมทบเข้ากองทุนชราภาพนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่พันแปดร้อย คูณ หก หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์บำเหน็จชราภาพนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็คือจ่ายสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดือนนะคะ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงค่ะ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์หรือเป็นผู้ทุพพลภาพ หรือถึงแก่ความตายนะคะ สำหรับสิทธิ์กรณีบำเหน็จชราภาพที่จะได้รับนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ในกรณีที่หนึ่งถ้ามีการจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า สิบสอง เดือนนะคะ ก็จะให้บำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายนะคะ ไม่รวมส่วนของนายจ้างและ อื่นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างนะคะนาย เอ เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สิบเอ็ด เดือนตามอัตราเงินสมทบที่นำเข้ากองทุนชราภาพในอัตราร้อยละหกต่อเดือนนะคะ สรุปนาย เอ จะได้รับบำเหน็จชราภาพเท่ากับ สี่พันแปดร้อย คูณ หกเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบเอ็ด เดือนก็เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ภายใน สิบสอง เดือน ก่อนความเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า จะมีเงินฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งหลักการคิด ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ทดแทน บำเหน็จชราภาพกรณีที่สองที่ส่งเงินเกิน สิบสอง เดือนนะคะ ก็จะได้เงินในส่วนของ ผู้ประกันตนและก็เงินส่วนของนายจ้าง และก็ผลประโยชน์ทดแทนทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมที่กำหนดนะคะ ว่าจ่ายในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง ข้อแตกต่างของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า คือจะไม่มีส่วนของนายจ้างจ่ายนะคะ จะมีเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนเท่านั้น ต่อมาเราก็จะมาดูตารางประมาณการบำเหน็จของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะคะ อันนี้เป็นตารางประมาณการให้ดูว่าในแต่ละปีเราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ในการนำเงินที่ได้จากการนำส่งหักเข้ากองทุนนะคะ ซึ่งเราก็จะจ่าย ต่อเดือนที่นำส่งจริงๆ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท แต่เรานำเก็บสะสมเข้ากองทุนเพียง สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ถ้าในหนึ่งปีก็จะเท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ถ้าเรานำเข้าประมาณ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ถ้าอยู่ที่ สิบ เดือนหรือร้อยเอ้ย สิบ ปีหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาท ถ้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดือนนะคะ ก็เท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท นั่นก็คือบำเหน็จที่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ส่งเข้ากองทุนชราภาพนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดนับเฉพาะเดือนที่ สิบสาม ถึงเดือนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่นับ สิบสอง เดือนก่อนหน้านั้นก็จะเท่ากับ สี่หมื่นแปด พันเก้าสิบหก บาทนะคะสำหรับเดือนที่หนึ่งถึงสิบสองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนตามที่แจ้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีหลักการคิดบำเหน็จของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาให้ดูนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างเงินบำเหน็จสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดือนนะคะ กับเงินบำนาญต่ำสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ว่าแบบไหนจะคุ้มและก็เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ จะเปรียบเทียบประมาณการให้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ และที่สำคัญต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมและเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ ที่ได้นำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมและสมาชิกได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ